สวัสดีครับกลับมาพบกันในคลิปรายเดือนเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้มีปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายอีกแล้วนะครับก็คือดาวพระพฤหัสประธานของดาวศุภเคราะห์จะย้ายในช่วงปลายเดือนเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกนะครับเฉพาะดาวพระพฤหัสให้อีกทีนึง อย่างไรเข้ามาดูภาพรวมในดวงชะตาในเดือนมีนาคมนี้กันก่อนว่าดาวที่ส่งผลในดวงชะตาเดือนนี้มีอะไรส่งผลด้านใดกันบ้างเรื่องใดกันบ้าง รับฟังรับชมกันได้เลยครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ กรรมของใครของมันวิ่งมาให้ผลของมันเองไม่ต้องไปผูกเวรผูกภัยกับใครหรอก หลวงปู่ล่าเขมปัตโต ฝากช่วยกดติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปให้กันด้วยนะครับ ลัคนาราศีเมถุน เดือนมีนาคมนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดนะเขาเรียกเครียดส่วนตัวคิดมากไม่ว่าจะคิดเรื่องอ่า การงาน คิดเรื่องอ่าเจ้านายคิดวางแผนอะไรต่างๆวางแผนงานวางการบริหารงานต่างๆเนี่ย เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทางเรื่องงาน เพราะเรื่องงานเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของลัคนาราศีเมถุนคือดาวพระพฤหัส พระพฤหัสในเดือนนี้ เดือนมีนาคมปลายเดือนคือยี่สิบเก้ามีนาเดี๋ยวจะย้ายเรือนแล้วนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะย้ายเรือน ยืนอยู่ในภพมรณะของดวง พอท่านยืนอยู่ในภพมรณะของดวงแสดงว่าการงานเนี่ยยังคงจะต้อง มีปัญหาอยู่ยังจะต้องกลับไปทำงานซ้ำๆงานเดิมๆนำงานเก่าลื้อขึ้นมานะครับมาทำใหม่นะอารมณ์จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ แต่ถามว่าเมื่อเอางานเก่ามาลื้อทำใหม่แล้วงานมันจะดี หวังตามหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมก็ต้องตอบว่า อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย ต้องคอยทำให้ชาวเมถุนนั้นคิดปวดหัวนะครับคิดปวดหัวเลย ตลอดทั้งเดือนเลยตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือน แต่ถามว่าถ้าเราค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆแก้ไปทีละจุดทีละจุดจะเพิ่งไปคาดหวังว่ามันจะสำเร็จเข้าฝักเข้าทางอะไรเราแบบเนี้ยจะทำไปได้ด้วยดีนะครับ พองานมีปัญหาแล้วเราค่อยๆแก้ไปแล้ว มาดูว่า หัวหน้างานชอบไหมล่ะนะ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับอาจจะมีโอกาสนะที่จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ อันนี้ทายแรงไว้ก่อนนะ ขัดแย้งเนี่ยไม่ใช่ถึงขนาดจะต้องไปทะเลาะวิวาทกัน แต่เหมือนแบบว่าส่งงานไปปุ๊บ อารมณ์นายไม่ไม่โอเคแล้วนะครับ เนื้องานเราในเดือนนี้นะครับ ไม่ค่อยโอเคตาม ประสงค์ของ องค์กรหรือว่าตามประสงค์ของหัวหน้างานนะครับ ใจเย็นๆไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอปลายเดือนนะ ปัญหาทุกอย่างนะครับ ที่ตัวเมถุนเนี่ยเกิดขึ้นนะ เฉพาะงานนะ ปัญหาอื่นไม่เกี่ยว มันจะค่อยๆฟื้นตัวนะครับ ฟื้นตัวดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะว่าเดี๋ยวงานจะมีปัญหาเราก็ ทำค่อยๆทำไป ส่วน สิ่งที่จะเสริมจะเพิ่มเติมขึ้นมาคืออะไร ในภพของการวางแผนงานนะครับ ในภพของการวางแผนงานมีตัวเราเข้าไปร่วมด้วย ตัวเราเข้าไปลุย เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้อง เป็นเดือนที่วางแผนอนาคตนะครับ วางแผนล่วงหน้า คิดล่วงหน้าว่าจะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นไปในลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ใช่เดือนที่จะลงมือทำแล้วมัน เข้าทางนะครับ ดังนั้นถ้าพูดถึงนิยามของเดือนนี้เขาเรียกว่า เดือนของการแก้ไขงานเก่า แล้ววางแผนอนาคตงานใหม่ ใครมีโปรเจกต์เก่าที่ยังค้างคาก่อนยี่สิบเก้ามีนาไงก่อนดาวพฤหัสย้าย เอาลื้อออกมาทำเลยลื้อออกมาเคลียร์ให้หมดเลยนะ ไม่ปล่อยงานค้างแล้วเดี๋ยวปัญหาจะเกิดขึ้นอีกเพราะว่าเดี๋ยวงานใหม่จะมีเข้ามาด้วยไงครับในเดือนมีนาคม งานใหม่นี่คือว่าคนที่ทำงานเดิมอยู่แล้วนะทำงานบริษัทเดิมเนี่ยไม่ได้ย้ายไปไหนไม่ได้เปลี่ยนไปไหน ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับติดต่อเข้ามาและติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ คนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการ ก็เดี๋ยวจะได้รับข่าวข่าวแล้วว่าเออมีงานโปรเจกต์ใหม่เตรียมเข้ามาให้ลุยให้สู้เต็มที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยของใหม่เข้ามาแต่ยังไม่ได้ลงมือทำไง เราเลยจะเป็นช่วงเดือนที่เคลียร์ของเก่าก่อนหรือมาทำก็เท่านั้นเองนะครับพอมันเคลียร์จบปุ๊บเดี๋ยวพอขึ้นไปสู่เดือนต่อไปใช่ไหมเดือนเมษายนจะได้ลุยทำของใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นดินพอกหางหมูนะอันนี้ต้องบอกให้กับชาวลัคนาเมถุน จะได้ตั้งรับนะครับมั่งคั่งร่ำรวยกันไปเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยปีหกสาม หกสอง หกสามนะ เป็นปีที่เมถุนเนี่ยรับบาปประเคราะห์มาอ่วมๆเลยนะครับมาหนักๆเลย ปัญหาที่จะเกิดเดือนมีนาเนี่ย มันก็เลยมองว่า ไม่เจ็บเท่าเดิมแล้วไม่จุกเท่าเดิมแล้วไม่ได้มีปัญหาเครียดๆแบบเดิมแล้วนะยังไงก็ลุยผ่านไปได้แหละแต่แค่ ทำตามแบบที่บอกไว้ก็จะถือว่าดี การเงินล่ะการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเนี่ยนะครับต้องมองว่า มันมีตัวล่ออยู่นะตัวล่อล่อให้ติดกับไม่ใช่ล่อให้เราไปหยิบเงินล่อให้ติดกับคือมีล่อในเรื่องของ สิ่งนั้นก็จะต้องทำสิ่งนี้ก็จะต้องทำ มันเหมือนเป็นหน้าที่อ่ะนะครับที่จะทำให้เราต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นไปจ่ายช่วยคนอื่นจ่ายเพื่อต่อเติมจ่ายเพื่อทำนู่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่เขาเรียกเป็นเดือนแห่ง มีตัวเลงอ่ะนะครับมาให้จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินแบบนี้ อันนี้ก็บริหารเงินกันให้ดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าดาวในการเสียเงินจ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างอยู่กับเราในระยะยาวๆเลย แต่อย่างไรก็ดีนะครับเมถุนไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะพอดาวแรงๆย้ายออกไปเนี่ยเมถุนไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป สามารถให้บริวาร ให้คนสนิท ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้ ใครทำงานอยู่มีปัญหา เพื่อนช่วยได้นะใครทำงานอยู่มีปัญหาให้บริวารลูกน้องเราเนี่ยนะครับไว้วางใจเขาเถอะในเดือนเดือนนี้ลูกน้องเนี่ยสามารถมาจัดการงานลุยงานช่วยเหลือการงาน ทำให้ ศักยภาพในงานเราดีขึ้นผลงานเราออกมาดีขึ้น นะพอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวโปรไฟล์เราดีขึ้นมาเองเลยนะครับเพราะเนื่องจากบริวารของเรานั้นให้คุณในเดือนมีนาคม พอเริ่มสบายใจแล้วเดี๋ยวก็เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของการเริ่มสังสรรค์กับเพื่อนนะติดต่อสังสรรค์กับเพื่อนเยอะหน่อย ก็จะเป็นอีกรายจ่ายอีกตัวหนึ่งอีก เรียกภาษีสังคมนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคแหละงานหนักงานเหนื่อยแล้วแล้วแต่บุคคลเลยว่าจะเลือกวิธีการทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างไรนะครับแต่ก็เซฟเงินนิดนึง เพราะพอเดี๋ยวพ้นเดือนมีนาแล้วนะบางครั้งมีโปรเจกต์เนี่ยไปติดต่อสังคมเข้าเพื่อนเอ่อเพื่อนมีโปรเจกต์ร่วมหุ้นลงทุนนู่นนี่นั่นเข้ามาอาจจะต้องใช้เงินในการลงทุนบริหารงานทำงานอีก ความรักนะครับ ความสุขเขาเรียกความสุขในอารมณ์ทางความรัก ในเดือนมีนาคมถือว่าโอเคเลยนะถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรต้นต้นเดือนเขาเรียกครึ่งเดือนแรกแล้วกันครึ่งเดือนแรกถือว่าเป็นไปในทางบวกแต่พอมาพอครึ่งเดือนหลังแล้วนะครับความรักในครอบครัวหรือกับคู่ครองคนรักหรือคนจีบใหม่เนี่ย มีเกณฑ์ drop ลงมานิดนึงแต่ยังไม่ใช่เกณฑ์ถึงขั้นทะเลาะวิวาทเลิกร้างหย่าร้างแบบปีก่อนๆที่เราเคยประสบพบเจอกันมา คนโสดล่ะครับคนโสดถ้าอยากจะพบคู่พบคนรักเนี่ย ก็มีโอกาสเจอเจอได้นะครับแต่ว่าต้องหาตัวช่วยหน่อยนะเจอแล้วเนี่ยหาตัวช่วยเข้าหาหาตัวช่วยเข้าประสานงานอย่างนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวถ้าเริ่มต้นได้เดี๋ยวเมถุนเองมิถุนเองเนี่ยนะครับ ลุยต่อเองได้เพราะว่าอะไรพูดเก่งพลิ้ว วาจาเป็นเอกนะครับอันนี้คือข้อดีของเมถุนอยู่แล้ว ก็โดยรวมนะครับในเรื่องของความรักก็ถือว่า ไม่เสียหายแต่ไม่ถึงกับสุขหวือหวานั่นเองนะ ก็โดยสรุปภาพรวมนะครับการงานถือว่า ทรงๆนะครับมีเกณฑ์ความขัดแย้งต่างๆเกิดขึ้นได้การเงินไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของความรักก็ถือว่ากลางๆแหละ พ้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับก็จะดีในหลายๆอย่างหลายๆด้านเข้ามาเลย ขออนุญาตนำคำสอนหลวงพ่อจรัญ โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ ยาก ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความเจริญพ้นภัยทุกประการ มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ